สวัสดีครับผม มาผมจะพาเข้าป่า ป่ากล้วยครับผม นี่ ออกเครือเต็มเลยครับ ดูดิ กินไงไหวเนี่ย มีเล็บมือนางนะครับ นี่ หอมทองก็มีนะ นี่ครับผม มืดไหม นี่หอมทองครับผม นู่นกำลังออก นู่น นู่นกล้วยไข่ นี่มีแต่กล้วย <laughs> กล้วยพร้อมมากนะครับ นี่ ปลูกง่ายขายดีด้วยนะครับผม โดยเฉพาะกล้วยไข่ กล้วยไข่ลำปางขายดีนะจะบอกให้ นี่ต้นเตี้ยๆเลยนะครับ นี่ดูเล็บมือนางก่อนนี้ดิ น่าสะออนไหม นี่ <laughs> มีตั้งหลายเครือนะครับ เล็บมือนางก็ขายดีครับผม คนต่อคิวเลยนะ นี่ มีกี่เครือ มี5เครือนะครับ กอเนี้ย อร่อยที่สุดแล้วผมว่านะ เล็บมือนาง ยกให้เขาเลย นี่ ต่ำๆครับผมนี่ อันนี้น่าจะเป็นกาบแดง มันจะมี2,000ครับผม กาบดำกับกาบแดง กาบแดงจะเตี้ยหน่อย เครือน้อยครับ กาบดำนี่แบบโอ้โหเบลอเลย ผมชอบกาบดำทีเดียวได้เยอะเลย หลายหวี ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็หอมทองครับผม ปลูกได้สักปี2ปีแล้วก็ปลูกใหม่ครับผม เขาจะขึ้นโคน ขึ้นโคนจะทำให้เขาล้มง่าย เวลาเขามีเครือครับ เราก็จะย้ายหลุมมาปลูกข้างๆกัน อย่างเงี้ยครับเนี่ย อันนี้จะเป็นกอแรก นี่เราจะปลูกใหม่อย่างเงี้ยครับ ใกล้ๆกันนี่แหละ ก็ทำสลับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ง่ายที่สุดแล้วครับผม ปลูกกล้วย คิดอะไรไม่ออก ปลูกกล้วยไว้ก่อนเลยครับผม ได้กินแน่นอน โดยเฉพาะกล้วยไข่ ดีที่สุดผมว่านะ ผมเชียร์กล้วยไข่ เขาไวครับผม โตไวแล้วก็ออกเครือไว แล้วก็ตัดได้ไวด้วยครับผม นอกนั้นก็จะลองลงไป กล้วยไข่นี้เร็วที่สุด ให้ผลผลิตดีที่สุด ชนะหมดเลยครับ กล้วยไข่ ตั้งแต่เขาออกหวีมานะ เอ้ย ออกปลี พอสุดปุ๊บเราก็ตัดปลีทิ้งใช่ไหมครับ เดือนเดียวครับผม เราตัดเครือได้เลย ให้ผลผลิตไวมากครับผม แป๊บเดียวเอง แล้วก็โรคน้อยที่สุดครับ พวกกล้วยหอมกับเล็บมือนางเขาจะเป็นโรคใบจุดใบไหม้เนี่ยอย่างเงี้ยครับเนี่ย นี่กล้วยหอมนะ นี่จะเป็นอย่างเงี้ยเยอะเลย แต่กล้วยไข่ไม่ค่อยมีปัญหาเลยครับ ใบไหม้อะไรอย่างเงี้ย ยาวแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวยไหม สดชื่นเนาะ สวัสดีครับ